สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ของพี่บุ้งกีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ วันนี้พี่บุ้งกีลงคลิปแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่ามีคิวให้รีวิวสิ่งก่อสร้างเยอะมากคิวยาวมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ถึงคิวของน้องคนนี้ค่ะ น้องบอกว่าอยากให้พี่บุ้งกีไปเที่ยว ID ของน้องหน่อย โอเคค่ะ วันนี้พี่บุ้งกีก็จัดให้ตามคำขอนะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการให้พี่บุ้งกีช่วยรีวิวสิ่งก่อสร้างให้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไปค่ะ เราไปดูสิ่งก่อสร้างของน้องคนนี้กันเลย น้องไม่ยอมบอกชื่ออีกแล้ว พี่บุ้งกีก็เลยอดเรียกชื่อเลยสำหรับ ID นี้น่าจะเป็นธนาคารค่ะ นี่มีป้าย ATM อยู่ตรงนี้ด้วย ระวังหัวขโมยที่อยู่บนตู้ ATM ด้วยนะคะ ระวังมันจะขโมยเงินของน้องๆเวลามากดเงินนะ นี่จะเป็นบริเวณหน้าตู้ ATM ค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นด้านในทำออกมาได้สีสันสดใสทันสมัยมากเลยนะคะ เหมาะกับเป็นธนาคารสีม่วง นี่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์หรือเปล่าคะสีม่วงๆพี่บุ้งกีใช้อยู่ นี่ก็จะเป็นคุณตำรวจค่ะ ไว้รักษาความปลอดภัย นี่จะเป็นบรรยากาศข้างในค่ะ สงสัยน้องจะชอบมาธนาคาร เพราะว่าน้องทำออกมาได้สมจริงมากๆเลย นี่ตรงนี้จะเป็นที่นั่งพนักงานที่ทำงานธนาคารกำลังต่อว่ากันใหญ่เลยค่ะ สงสัยน่าจะมีปัญหากดเงินไม่ได้ <laughs> ส่วนมุมนี้ค่ะ มุมนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับลูกค้าธนาคารที่มานั่งนานๆ แล้วต้องการเข้าห้องน้ำเนาะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ น้องทำออกมาได้ดีมากๆเลย พี่บุ้งกีให้10เต็มเลยนะคะสำหรับน้องคนนี้ ไม่มีจุดไหนที่พี่บุ้งกีจะหักคะแนนได้เลย โอเคค่ะ เป็นธนาคารเล็กๆ น่ารักๆที่ตั้งอยู่ข้างๆกับมินิมาร์ทนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเที่ยวชม ID ก็ตามนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งกีด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย